ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ผู้บริหารของ อี เอฟ แอล หรือลีกแชมเปี้ยนชิพก็เชื่อว่าเลสเตอร์ซิตี้มีความเสี่ยงที่จะผิดกฎการเงินที่อาจทำให้ถูกตัดแต้มในอนาคตข้างหน้าได้ โดยในปัจจุบันจิ้งจอกสยามกำลังลุ้นกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง โดยพวกเขายังคงนำเป็นจ่าฝูง โดยมีคะแนนเหนือลีดส์ยูไนเต็ดที่ สอง คะแนน และยังแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง พวกเขาขาดทุนที่ เก้าสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ และเตรียมเปิดเผยตัวเลขปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ในช่วงสิ้นเดือนมีนาคมนี้ และเมื่อปีก่อนด้วยสถานการณ์ความยากลำบากทางการเงิน ก็ทำให้เลสเตอร์ซิตี้จำเป็นต้องขายเจมส์แมดิสันกองกลางคนสำคัญออกไปให้กับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ ซึ่งถ้าหากทางเลสเตอร์ต้องการอยู่ในแชมเปี้ยนชิพต่ออีกฤดูกาล พวกเขาจะไม่สามารถขาดทุนได้เกิน แปดสิบสาม ล้านปอนด์ในช่วงระยะเวลา สาม ปี แทนที่จะเป็น หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นกฎของทีมพรีเมียร์ลีก และล่าสุด เดอะเทเลกราฟ สื่อชื่อดังก็ออกมารายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้อาจโดนทางพรีเมียร์ลีกตั้งข้อหาทำผิดกฎการเงินจากฤดูกาลที่ตกชั้น ซึ่งก็อาจส่งผลให้พวกเขาโดนตัดแต้มหนักเมื่อเลื่อนชั้นกลับมา โดยการลงโทษที่ล่าช้าก็เป็นผลมาจากการที่เลสเตอร์ซิตี้ตกชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพในซีซั่นที่ผ่านมา ซึ่งมันก็เกิดขึ้นก่อนการนำกฎใหม่มาใช้ และถ้าหากทางเลสเตอร์ซิตี้ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ พวกเขาก็โดนตัดแต้มแบบเดียวกับที่ทางเอเวอร์ตันโดน และจะเกิดขึ้นก่อนที่จะจบฤดูกาลนี้ โดยจะมีการยืนยันข้อหาในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า และในกรณีนี้ถือว่าไม่ปกติสำหรับพรีเมียร์ลีกที่จะต้องเอาเรื่องสโมสรที่ตกชั้นไปแล้ว แต่การเปลี่ยนกฎก็น่าทำให้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกในอนาคต อย่างไรก็ตามทางเลสเตอร์ซิตี้จะต้องพบกับความกดดันในการปล่อยนักเตะก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เพื่อหาเงินเข้าสโมสร ไม่ว่าพวกเขาจะโดนบทลงโทษหรือไม่เมื่อเลื่อนชั้นกลับมา เราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วชะตากรรมของเลสเตอร์ซิตี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ